อ่า ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ข้อนี้บอกว่าการทดลองต่อไปนี้สอดคล้องกับนิยามเชิงปฏิบัติการเพื่อศึกษาสมบัติทางกายภาพของวัตถุด้านความยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัตถุหรือไม่นะครับ มี สาม ประเด็นนะครับ ก็คือในเรื่องของ อ่า ความยืดหยุ่นนะครับ สภาพเรื่องของความยืดหยุ่นนะ แล้วก็การนำความร้อนนะครับ แล้วก็การนำไฟฟ้านะครับ ทีนี้บอกว่าการศึกษาความยืดหยุ่นโดยวัดความยาวของวัสดุ สิบ เซนติเมตรนะครับ เมื่อถ่วงด้วยลูกตุ้มขนาด สิบสอง เซน เมื่อนำลูกตุ้มออกวัดได้ สิบ เซน ข้อนี้ถูกไหม ข้อนี้ก็ใช่นะ เหมือนกับตรงนี้ภาพที่ครูเอามาประกอบให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้เป็นลักษณะของศึกษาความยืดหยุ่นของสปริงนะครับ เราก็ถ่วงลูกตุ้มถ่วงไปนะครับ พอเราลูกตุ้มออกมันก็จะกลับเหมือนเดิม อันนี้ก็คือการทดลองเพื่อศึกษา อ่า สภาพความยืดหยุ่นของวัตถุนั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็คือใช่นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ บอกว่าการนำการศึกษาการนำความร้อนของวัตถุโดยนำวัตถุไปต้มเป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นตั้งทิ้งไว้ ห้า นาทีแล้ววัดอุณหภูมิ การนำความร้อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาไปต้มแบบนี้นะครับ คือเวลาที่เราศึกษาการนำความร้อนเนี่ย เหมือนกับตรงนี้ คือเราจะเอาตรงเนี้ยไปต้มใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเราจะเอาดินน้ำมันเนี่ยมาแปะไว้ตรงปลายตรงเนี้ย แปะปลายตรงเนี้ย แปะปลายตรงนี้นะครับ อ่า ตัวไหนที่ดินน้ำมันหล่นลงก่อนเนี่ย ก็แปลว่าตัวนั้นนำความร้อนได้ดี ถ้าเกิดว่าความร้อนที่เกิดจากการต้มน้ำบริเวณเนี้ยไม่ถูกถ่ายเทมานะครับ เช่นไม้เนี่ยมันไม่ถูกถ่ายเทมันไม่นำความร้อน ดินน้ำมันก็จะถูกแปะอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือ การ ทดลองเพื่อศึกษาการนำความร้อนของวัตถุที่เราเคยทำมานะครับ ส่วนถ้าตัวไหนที่เป็นแท่งอลูมิเนียมแบบเนี้ยที่มันสามารถนำความร้อนได้ ความร้อนก็จะวิ่งมาจาก อ่า บริเวณน้ำที่เราต้มวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็มาทำให้ดินน้ำมันนั้นหล่นลงนะครับ ส่วนถ้าเป็นแท่งไม้แบบเนี้ยดินน้ำมันก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แท่งแก้วก็ติดอยู่เหมือนเดิมเพราะมันไม่นำความร้อน ถ้าเกิดว่าเป็นพวกทองแดงพวกนี้ก็จะหล่นลงนะครับ อันนี้ก็คือการศึกษาการนำความร้อนไม่ใช่ว่าเราวัตถุทั้งหมดเนี่ยไปต้มรวมกันไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้ ก็เลยผิดนั่นเอง คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบจุดสาม บอกว่า อ่า ศึกษาการนำไฟฟ้าของวัตถุโดยการสังเกตว่าหลอดไฟติดหรือไม่เมื่อต่อกับวัตถุ เข้ากับวงจรไฟฟ้านะครับ เมื่อต่อวัตถุเข้ากับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็คือข้อนี้ตอบ ใช่นะครับ ก็คือเป็นลักษณะการต่อแบบเนี้ยนะครับ คือเรามีในส่วนของ อ่า ถ่านไฟฉายนะครับ อ่า ถ่านไฟฉายเสร็จปุ๊บ ก็มาต่อส่วนเนี้ยก็คือหลอดไฟ หลอดไฟนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือวัตถุนะครับ เราอยากรู้ว่าตัวไหนนำไฟฟ้าไหม เราก็เอาวัตถุนั้นมาต่อระหว่างขั้วตรงนี้ ระหว่างสายไฟตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ มันก็จะวิ่งมา อิเล็กตรอนก็จะวิ่งมา แล้วก็สามารถผ่านมายังตรงนี้ได้ แล้วก็ทำให้หลอดไฟนั้นสว่างนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันไม่นำไฟฟ้านะครับ มันก็จะวิ่งมาได้ถึงแค่ตรงนี้นะครับ วิ่งมาถึงแค่ตรงนี้ ไม่สามารถผ่านมายังฝั่งนี้ได้ หลอดไฟมันก็จะดับนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการทดสอบการนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ถึงข้อที่ ยี่สิบ นะครับ สำหรับข้อสอบปีนี้นะครับ ครูว่าคนออกมาออกข้อสอบเนี่ยออกค่อนข้างดีเลยนะครับ มีข้อง่ายข้อยากผสมปนกันไปนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นข้อสอบในเชิงของการวิเคราะห์เกือบทั้งหมดเลยนะครับ มีบางข้อที่เป็นในเรื่องของความจำความเข้าใจอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าออกมาแจกคะแนนแล้วกันนะครับ แต่ข้อสอบส่วนใหญ่มากกว่าร้อยละแปดสิบเนี่ยเป็นข้อสอบในเชิงของการวิเคราะห์ให้นักเรียนได้ อ่านำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมาฝึกมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะได้คำตอบของแต่ละข้อนั้นออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ดีไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ครูก็หวังว่านะครับการเฉลยข้อสอบของครูจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ให้ได้ใช้ไปสอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบเรียนต่อสอบคัดห้องหรือ อ่า สอบต่างๆนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนั้น อ่า รู้สึกว่าจะเอาข้อสอบ Onet เนี่ยไปออกกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ